คนที่รู้จักคิดเพื่อคนอื่น จะไม่จำเป็นต้องกังวลถึงอนาคตของตัวพวกเขาเอง ทำไมเราถึงเอาแต่สนใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการ การทำแบบนี้มันเหมือนกับพวกเด็กๆ คุณจะกลายเป็นคนไม่มีเหตุผล แน่นอนคุณอาจจะคิดถึงแต่สิ่งที่คุณให้ความสนใจ ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่ได้สนใจเหมือนกับคุณ คุณควรที่จะรู้ว่าคนอื่นก็เหมือนกับคุณ พวกเขาก็จะให้ความสนใจในสิ่งที่เขาสนใจเพียงเท่านั้น วิธีเดียวที่จะใช้ได้ผลก็คือ คุยในสิ่งที่พวกเขาให้ความสนใจ และแนะนำพวกเขาว่าจะได้สิ่งที่พวกเขาต้องการได้อย่างไร ถ้าคุณต้องการให้ใครทำอะไรให้คุณ คุณควรจะจำสิ่งนี้เอาไว้ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณไม่ต้องการให้ลูกของคุณสูบบุหรี่ คุณไม่จำเป็นจะต้องทะเลาะกับเขา หรือบังคับเขา คุณแค่บอกกับเขาว่า การสูบบุหรี่อาจจะทำให้ลูกไม่สามารถเข้าร่วมทีมเบสบอลที่เขาชื่นชอบได้ หรือลูกจะไม่สามารถชนะการวิ่งแข่ง 100 เมตรได้ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ คุณควรจะให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ มีอยู่ครั้งหนึ่ง เอเมอร์สันและลูกชายของเขาอยากจะพาวัวกลับเข้าคอก แล้วพวกเขาก็ทำผิดพลาดครั้งใหญ่ ซึ่งมันก็เป็นความผิดพลาดที่คนอื่นๆก็ทำกัน พวกเขามักจะสนใจแต่ตัวเอง พวกเขาดึงและผลักหัวของวัวเข้าไปในคอก ซึ่งวัวก็เหมือนกับพวกเขานั่นแหละ มันไม่สนใจคนอื่น แล้วก็ไม่ยอมเดินตามพวกเขาเข้าไป แม่บ้านชาวไอริชเห็นอย่างนั้น เธอจึงเข้ามาช่วยพาวัวเข้าคอก แล้วเธอทำได้อย่างง่ายดาย ถึงแม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าเขียนบทความอย่างเอเมอร์สันต้องทำอย่างไร แต่เธอรู้วิธีที่จะจัดการกับวัว เธอรู้ว่าวัวชอบอะไร เธอให้วัวดูดนิ้วของเธอ แล้วค่อยๆพามันกลับเข้าไปที่คอก ตั้งแต่คุณเกิดมาบนโลกใบนี้ การกระทำของคุณทุกอย่างก็เพื่อตัวคุณเอง ทุกๆคนก็ทำเหมือนกัน ดร.ฮาเล่เขียนในหนังสือของเขาที่ชื่อว่า การกระทำมีผลกระทบต่อมนุษย์ เมื่อมนุษย์มีความปรารถนา พวกเขาจึงจะลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ ในครอบครัว หรือที่โรงเรียน สำหรับคนที่อยากโน้มน้าวคนอื่น เพื่อมาทำในสิ่งที่จะสามารถสร้างผลประโยชน์ให้ตัวพวกเขาเองได้ คำแนะนำที่ดีที่สุดก็คือ เราต้องรู้จักคิดแทนคนอื่น ทำให้เขารู้สึกต้องการทำในสิ่งที่เราแนะนำให้เขาทำ ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณทำมันไม่ได้ คุณก็จะต้องเจอแต่ปัญหา ยังมีอีกตัวอย่างหนึ่ง คาร์เนกีมีหลาน2คนกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเยล พวกเขาเรียนหนักมากและไม่เคยเขียนจดหมายกลับมาที่บ้านเลย แม่ของพวกเขาเป็นห่วงลูกมากจนไม่สบาย พอคาร์เนกีรู้เรื่องก็บอกว่าเขาสามารถทำให้หลานเขียนจดหมายกลับมาได้เร็วๆนี้ แล้วเขาก็เขียนจดหมายธรรมดาธรรมดาส่งให้หลานของเขา แล้วเขียนบอกว่ามีเงิน$5อยู่ในจดหมาย แต่เขาไม่ได้ใส่เงินลงไปในจดหมายจริงๆหรอก แล้วเขาก็ได้รับจดหมายจากหลานตอบกลับมา พร้อมกับประโยคสุดท้ายในจดหมายว่า พวกเขาไม่ได้รับเงิน แล้วถ้าคุณอยากให้ใครทำอะไรให้ ก่อนที่คุณจะพูดอะไรออกมา คุณควรถามตัวเองก่อนว่า จะทำอย่างไร ให้เขาอยากทำในสิ่งนั้นให้กับคุณ คุณไม่ควรพูดถึงสิ่งที่ตัวเองต้องการ ก่อนที่จะโน้มน้าวให้ใครทำอะไรบางอย่างให้กับคุณ ผมได้เช่าหอประชุมในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในการจัดการอบรม ทุกเทศกาลผมจะต้องใช้เวลาในการจัดงานอบรมทั้งหมด 20 คืน มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมได้รู้ว่าผมจำเป็นต้องจ่ายเงินค่าเช่าแพงขึ้นเป็น3เท่าตัว และไม่มีเวลาหาสถานที่จัดงานแห่งใหม่ เพราะว่าผมประกาศสถานที่ในงานจัดงานออกไปแล้ว ตั๋วก็พิมพ์ออกมาแล้ว ผมไม่มีทางยอมที่จะจ่ายเงินแพงกว่าเดิม แต่ดูเหมือนว่าทางผู้จัดการร้านอาหารก็ไม่ยอมลดให้ง่ายๆ พวกเขาสนใจแค่ผลกำไรของพวกเขา2 วันต่อมา ผมเลยเข้าไปคุยกับผู้จัดการอาหารร้านอาหารโดยตรง ผมพูดว่า ตอนนี้ผมได้รับโทรศัพท์ของคุณ ผมรู้สึกตกใจมาก แต่ผมก็ไม่ได้อยากจะโทษคุณหรอกนะ ถ้าผมเป็นคุณ ผมก็คงจะทำแบบนี้เหมือนกัน เพราะว่าการเป็นผู้จัดการหน้าที่ของคุณคือสร้างผลกำไรให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ถ้าคุณไม่ทำอย่างนั้น คุณก็จะโดนไล่ออก แต่ว่าการที่คุณเพิ่มค่าเช่าแพงขนาดนี้ คุณคิดว่ามันเป็นผลดีหรือผลเสียกับร้านอาหารของคุณ เรามาลองวิเคราะห์กันดูไหม แล้วผมก็นำกระดาษขึ้นมาวาดเส้นแบ่ง หนึ่งฝั่งเขียนข้อดี อีกฝั่งเขียนข้อเสีย ผมก็เขียนลงไปว่า หอประชุมว่าง แล้วผมก็อธิบายว่า คุณสามารถสร้างรายได้จากการปล่อยเช่าหอประชุมสำหรับการจัดปาร์ตี้ หรือการประชุมให้กับลูกค้าคนไหนก็ได้ และได้เงินค่าเช่ามากกว่าการที่ให้ผมเช่าหอประชุมจัดงานอบรม ผมจำเป็นต้องเช่าหอประชุมเป็นระยะเวลา 20 คืน และมันทำให้คุณสูญเสียรายได้จำนวนมาก และผมก็พูดต่อว่า สำหรับผลกระทบอีกด้านหนึ่ง ถ้าคุณขึ้นค่าเช่า ปัญหาที่เกิดขึ้นอันดับแรก ผมไม่สามารถรับราคาที่สูงขนาดนี้ได้ ดังนั้นผมอาจจะไปหาสถานที่อื่นในการจัดงาน แล้วคุณก็จะไม่ได้เงินจากผมเลย และมันก็จะทำให้คุณมีรายได้น้อยลงเช่นกัน มากกว่านั้น คุณควรลองคิดถึงปัญหานี้ดูว่า เวลาที่ผมจัดงานอบรม ก็จะมีคนมากมายมาใช้บริการร้านอาหารของคุณ มันไม่ได้เป็นการโฆษณาร้านให้กับคุณหรอ ที่จริงแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะใช้เงิน 5,000 ดอลลาร์ในการทำโฆษณาบนหนังสือพิมพ์ คุณก็ไม่มีทางได้ลูกค้าแบบนี้ ที่มาอบรมกับผม แล้วนี่มันจะเป็นผลดีกับร้านอาหารของคุณหรือเปล่า ตอนที่ผมพูดถึงสิ่งนี้ ผมเขียนข้อเสียลงในกระดาษ แล้วก็ส่งให้กับผู้จัดการดู และผมก็พูดต่อว่า ผมหวังว่าคุณจะเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียทั้งสองด้าน คุณตัดสินใจอย่างไรก็มาบอกผม แล้ววันต่อมาผมได้รับส่วนลด 50% ของราคาใหม่สำหรับการเช่าหอประชุม ผมไม่ต้องจ่ายแพงขึ้นถึง 3 เท่าเหมือนตอนแรก สำหรับปัญหานี้ ผมไม่ได้พูดถึงผลประโยชน์ที่ผมจะได้รับ แต่ผมพูดถึงว่าเขาจะได้ผลประโยชน์อะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าผมเอาแต่โมโห แล้วไปทะเลาะกับผู้จัดการ ต่อว่าเขาว่าผมเตรียมทุกอย่างไปหมดแล้ว แล้วก็ประกาศให้กับทุกคนรับรู้แล้ว แล้วคุณก็เพิ่งมาเพิ่มราคาค่าเช่าขึ้น3ตัว เล่นตลกกับผมหรือเปล่า ผมไม่ยอมจ่ายหรอก ถ้าเรื่องเป็นแบบนี้เกิดขึ้น มันจะเป็นอย่างไรต่อไป ถึงแม้ว่าผู้จัดการจะรู้สึกว่ามันเป็นความผิดของเขา แต่พอเขาไม่อยากเสียหน้า เขาก็คงจะไม่ยอมรับง่ายๆ การพูดคุยกับผู้อื่น มันเหมือนเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง คุณเฮนรี่ฟอร์ดเคยกล่าวว่า เคล็ดลับความสำเร็จ คือคุณจะต้องรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร คุณจะต้องรู้ว่ามุมมองของเขาเป็นอย่างไร และสามารถมองเห็นได้จากตำแหน่งของพวกเขา เคล็ดลับความสำเร็จของคุณคือ คุณจะต้องรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร คุณจะต้องรู้ว่ามุมมองของเขาเป็นอย่างไร และสามารถมองเห็นได้จากตำแหน่งของพวกเขา มันเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายมากๆ ทุกคนสามารถเรียนรู้ได้ แต่ 90% ของทุกคนในโลกนี้ ไม่สามารถคิดแทนคนอื่นได้ นี่เป็นตัวอย่างจดหมายของผู้จัดการบริษัทขนส่งรายใหญ่ คุณฟูมเร่ คุณจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเกิดว่าคุณได้รับจดหมายฉบับนี้ มาดูกัน บริษัทเรกกี้สำนักงานใหญ่ ถนนเลขที่ 28 บรุกลิน นิวยอร์ก ถึงคุณเอ็ดเวิร์ด ฟูมเร่ สำหรับงานขนส่งสินค้าที่ทางเราได้รับคำสั่งจากคุณ ทางเรารู้สึกเป็นกังวลเรื่องกำหนดเวลา เพราะว่าคุณส่งสินค้าให้ทางเราในเวลาบ่าย ซึ่งจะทำให้การทำงานของเราล่าช้า และไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เราอาจจะไม่สามารถส่งสินค้าได้ตามตรงเวลา ทางเราได้รับสินค้าของคุณจำนวน 510 ชิ้น ในวันที่ 10 พฤศจิกายน ในช่วงบ่าย เราหวังว่าจะพัฒนาบริการให้ดีขึ้น และหวังว่าคุณจะให้ความร่วมมือ เราต้องการให้คุณส่งสินค้าของคุณมาให้เราในช่วงเช้า ไม่ทราบว่าคุณจะสามารถทำได้ไหม สำหรับคำแนะนำข้างต้น ผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณเช่นกัน รถบรรทุกจะไม่ต้องเผชิญกับปัญหาการจราจรติดขัด และสามารถส่งสินค้าให้คุณได้ตรงตามเวลา จากผู้จัดการ คุณฟูมเร่เขียนความรู้สึกของเขา หลังจากที่ได้อ่านจดหมายว่า จดหมายฉบับนี้ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลย ตอนแรกผู้จัดการบริษัทขนส่งบอกกับผมว่ามันเป็นปัญหาของเขาเองทั้งหมด และเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรา เราก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจ และพวกเขาก็มาขอให้ผมให้ความร่วมมือ เพื่อที่จะทำให้พวกเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของลูกค้า จดหมายเขียนว่ามันเป็นประโยชน์กับผม รถบรรทุกจะสามารถกลับมาทำงานได้รวดเร็ว และมั่นใจว่าสินค้าจะส่งตรงตามเวลา เขาพูดถึงผลประโยชน์ของผมในตอนท้ายของจดหมาย แต่มันทำให้ผมรู้สึกโกรธมาก ผมจะพยายามไม่ไปใช้บริการขนส่งของเขาอีก ทีนี้มาดูกันว่า พวกเขาจะเขียนจดหมายให้ดูดีขึ้นได้อย่างไร เราจะไม่ใช้เวลาไปกับปัญหาของตัวเอง เหมือนอย่างที่เฮนรี่กล่าวไว้ว่า คุณควรที่จะรู้ว่าคนอื่นต้องการอะไร และคุณสามารถมองเห็นได้จากตำแหน่งของเขา จดหมายฉบับต่อไปนี้เป็นจดหมายที่แก้ไขให้ดีขึ้น อาจจะไม่ได้ดีที่สุด แต่ว่ามันก็ดีกว่าจดหมายฉบับเดิม แน่นอน บริษัทเรกกี้สำนักงานใหญ่ ถนนเลขที่ 28 บรุกลิน นิวยอร์ก ถึงคุณเอ็ดเวิร์ด ฟูมเร่ สำหรับลูกค้าคนพิเศษของเราที่เราได้ให้บริการมามากกว่า 40 ปี เราทุกคนปลาบปลื้มที่คุณเลือกใช้บริการของเรา และเราหวังอย่างยิ่งว่าจะให้บริการที่ดีที่สุดกับคุณ แต่ผมต้องขอประทานอภัยที่วันนี้จะต้องพูดกับคุณถึงสิ่งนี้ ถ้าหากว่าคุณลูกค้าส่งสินค้าให้เราในช่วงเวลาบ่าย ทางเราเกรงว่าจะไม่สามารถส่งสินค้าให้คุณลูกค้าได้ตรงตามเวลาที่กำหนด เพราะว่าลูกค้าของเราส่วนใหญ่ก็ใช้บริการขนส่งสินค้าในช่วงบ่าย จึงทำให้เกิดปัญหา รถบรรทุกก็จะต้องเผชิญกับปัญหาจราจรติดขัด รถบรรทุกของคุณอาจจะต้องจอดรออยู่ที่ท่ารถเป็นเวลานาน และทำให้ไม่สามารถส่งสินค้าได้ตรงตามเวลาได้ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้เป็นเรื่องที่แย่มาก เราควรจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร ถ้าเป็นไปได้ เราอยากให้คุณลูกค้าเลือกส่งสินค้าให้เราในเวลาก่อนบ่าย ไม่ทราบว่าคุณจะสะดวกหรือไม่ เพราะว่ามันจะทำให้การขนส่งเป็นไปได้อย่างราบรื่นมากกว่า เนื่องจากว่าไม่มีปัญหาการจราจรติดขัดในช่วงเวลานั้น และทางเราก็จะมีเวลาในการแพ็คสินค้าของคุณมากขึ้นด้วย กรุณาบอกกับทางเราว่าคุณมีความคิดเห็นอย่างไร จดหมายฉบับนี้จะทำให้เราสามารถมอบบริการที่ดีขึ้นให้กับคุณได้ และแน่นอนว่าไม่ว่าคุณจะต้องการใช้บริการขนส่งของเราในเวลาใด เราก็จะพยายามบริการส่งสินค้าของคุณให้ดีที่สุด ทางเราซาบซึ้งเป็นอย่างมากที่คุณใช้เวลาในการพิจารณาจดหมายฉบับนี้ คุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องตอบกลับจดหมายของผม ถ้าหากว่าทางคุณลูกค้าไม่สะดวก ผู้จัดการ พนักงานขายปัจจุบันนี้ พวกเขากลุ้มใจและเหนื่อยมาก เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะว่าพวกเขามักจะคิดถึงแต่ตัวเอง ไม่ได้คิดเลยว่าพวกเราจำเป็นต้องซื้อสินค้าของพวกเขาหรือไม่ หรือถ้าเกิดว่าเราต้องการซื้อสินค้า เราก็มักจะให้ความสนใจในการแก้ปัญหาของตัวเองเท่านั้น ถ้าเกิดว่าสินค้าที่พวกเขาขายมีประโยชน์กับพวกเรา ลูกค้าอย่างเราก็ซื้ออยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเราต้องการ แต่ก็ยังมีพนักงานขายจำนวนมาก ที่เขาไม่เคยเข้าใจลูกค้าของเขาเลย และนี่เป็นตัวอย่าง ผมมีบ้านอยู่ในเมืองนิวยอร์ก มีอยู่วันหนึ่ง ผมออกจากบ้าน เดินทางไปที่ป้ายรถเมล์ แล้วก็ได้พบกับนายหน้าขายบ้าน เขาเป็นนายหน้าขายบ้านที่เกาะลอง เป็นเวลานานหลายปีแล้ว และดูเหมือนว่าเขาจะเป็นมืออาชีพ เขารู้เรื่องเกี่ยวกับพื้นที่เป็นอย่างดี ผมเลยถามเขาไปว่า บ้านของผมสร้างมาจากวัสดุอะไร เขาก็บอกกับผมบางอย่างที่ผมก็รู้อยู่แล้ว แต่ไม่ได้ตอบคำถามของผม และพยายามให้ผมไปถามจากเอเจนต์ที่ผมซื้อบ้าน เช้าวันต่อมาเขาส่งอีเมลมาหาผม และเขาก็ได้บอกข้อมูลที่ผมต้องการจะรู้หรือเปล่านะหรอ มันไม่เห็นจำเป็นที่จะต้องเขียนอีเมลมา แค่ใช้เวลา 60 วินาที โทรมาบอกผมทางโทรศัพท์ก็ได้ แต่ข้อมูลที่ผมอยากจะรู้ เขาก็ยังให้ผมไปถามจากเอเจนต์ที่ผมซื้อบ้าน เพราะจุดประสงค์ของเขาก็คือต้องการขายประกันให้ผม เขาไม่เคยพยายามที่จะช่วยผม แต่แค่ต้องการให้ผมช่วยเขา ผมควรที่จะแนะนำหนังสือให้เขาสัก2เล่ม หนังสือของคุณฝานสู้หยาง หนังสือชื่อว่าให้ และแบ่งปันความโชคดีของคุณ ถ้าเขาอ่านหนังสือพวกนั้น ผมคิดว่าเขาคงจะได้รับอะไรที่ดีกว่างานที่เขาทำ เรามักจะได้เห็นคนแบบนี้อยู่ทุกที่ พวกเขาเอาแต่อยากได้จากคนอื่น พวกเขาเป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาก แล้วคนที่ช่วยคนอื่นเสมอ คนคิดเพื่อคนอื่น เขาก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า เพราะว่าเขาไม่มีคู่แข่ง โอเว่นยังเคยกล่าวเอาไว้ว่า คนที่รู้จักคิดเพื่อคนอื่น พวกเขาจะไม่ต้องเป็นกังวลกับอนาคตของตัวเอง หลังจากที่อ่านหนังสือเหล่านั้น คุณจะเริ่มคิดเพื่อคนอื่น เปลี่ยนมุมมองของคุณเองได้ เมื่อคุณเข้าใจสิ่งที่หนังสือต้องการจะบอก คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ ผมอยากจะกล่าวถึงสิ่งที่ดร.ฮาเล่กล่าวอีกครั้ง เราต้องรู้จักคิดแทนคนอื่น ทำให้เขารู้สึกต้องการทำในสิ่งที่เราแนะนำให้เขาทำ ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็จะต้องเจอแต่ปัญหา คุณวิลเลียมเคยกล่าวไว้ว่า ทุกคนก็อยากที่จะมีโอกาสแสดงความสามารถของตัวเอง มันเป็นความต้องการของมนุษย์ เราสามารถนำสิ่งนี้มาใช้ในการทำงานได้ แล้วเราก็จะสามารถแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตได้ อย่าลืมว่าเราต้องรู้จักคิดแทนคนอื่น ทำให้เขารู้สึกต้องการทำในสิ่งที่เราแนะนำให้เขาทำ ถ้าคุณสามารถทำได้ คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ คุณก็ต้องเจอแต่ปัญหา